สวัสดีค่ะ พบกับฌาเมลล์ ชาแนลนะคะ วันนี้มาเลือกซื้อผลไม้กันก่อนนะคะ ผลไม้มีเยอะเลยนะคะ จะซื้ออะไรดี ซื้อสตรอเบอรี่หรือซื้ออะไรดีคะ นี่ค่ะ ราคา สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญค่ะ อันนี้สามสิบห้าเหรียญนะคะ ลูก ลูกโตๆนะคะ สามสิบห้าเหรียญนะคะ น่าทานนะคะ อันนี้บลูเบอร์รี่ค่ะ เอาสักสองกล่อง อืม บลูเบอร์รี่ ราคาสองกล่อง สามสิบสองจุดเก้าเซนต์นะคะ แล้วก็กลับมาเอานะคะ อันนี้ แก้วมังกร แก้วมังกรไทยนะคะ อันนี้สับปะรด สับปะรดของไทยค่ะ กล้วยหอม กล้วยหอม อันนี้แคนตาลูป แตงโม แตงโมราคาเท่าไหร่ แตงโม สี่สิบสี่จุดสาม ครึ่งลูกนะคะ มีสองแบบ อ่า น่าซื้อนะคะ ไปดูตรงนี้กันเลยค่ะ อันนี้มี ส้ม กับ โอ้ มีมะม่วงด้วย มะม่วงไทยด้วย น้ำดอกไม้ สองลูก สองลูกสิบหกจุดเก้าเซนนะคะ อ่า ลูกสวย แต่ว่าโอ้โหแพงมากเลยค่ะ อืม มะม่วงไทยเรานะคะ นี่ค่ะ กีวี กีวีราคา สามลูก สิบหกจุดเก้าเซนนะคะ อืม เอาโดคา อะโวคาโด อะโวคาโด สี่ลูกยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเซนนะคะ อืม ส้ม ส้มถุงละสิบแปด สิบแปดจุดเก้า อันนี้ลูกใหญ่ สามสิบสองจุดเก้า นะคะ อ่า โอ้ อันนี้เป็นกองเลย สามลูกสิบหก โอ้โห เยอะเลย อืม เยอะเลย อืม ลูกก็เริ่มเลยอ่ะ อืม น่าซื้อ เยอะเลยค่ะ ผลไม้ มีทุกอย่างเลยนะคะ ของไทย อืม ลูกเล็กก็มีค่ะ มะม่วง แตงโม กล้วยหอม น่าซื้อไหมคะ น่าซื้อที่สุดคือสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ ลูกเล็ก นี่ค่ะ ซื้อไปแล้วสองกล่องบลูเบอรี่นะคะ ซื้อไปแล้วสองกล่อง แอปเปิล เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินเลือกของก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฌาเมลล์ ชาแนล ค่ะ ขอบคุณค่ะ